สนามบินในยุโรปแห่งนี้ครองตำแหน่งสนามบินอันดับ 1 7 ปีซ้อน โอ้ และเป็นสนามบินที่GoNoGuideยังไม่เคยไปซะด้วย ครับ สวัสดีครับออฟGoNoGuideอ่านสดเป็นบทความที่ออฟสนใจแล้วก็มาคุยให้เพื่อนๆฟังนะครับ แต่ว่าอ่านสดก็คือเราก็อ่านพร้อมกัน <laughs> รู้พร้อมกัน <laughs> ทีนี้ คือ ยุโรปเขาก็มีการแข่งกันนะ สนามบินไหนจะสะดวกสบายที่สุดใช่ไหมปรากฏว่าตามข่าวนะ <laughs> สนามบินโรม ฟิวมิชิโน <laughs> ชื่อยังกับญี่ปุ่น สนามบินของเมืองหลวงอ่ะ ครองตำแหน่งสนามบินที่ดีที่สุดในยุโรปต่อเนื่องเป็นปีที่7โว้ เขาไม่ได้แค่ดังแค่ว่ามันมีขนาดใหญ่ แต่จัดการทุกอย่างตั้งแต่บริการผู้โดยสารไปจนถึงโซล่าฟาร์มลดคาร์บอน ของเรามีป่ะไม่รู้นะ ยังไม่เคยได้ยินเลย แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายที่สนามบินอื่นจะเลียนแบบได้ เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยระบบจัดการล่าช้า หรือช่วงเวลาที่คนเยอะจนวุ่นวายครับ มันจะดีขนาดนั้นเลยหรือก็มาดูตามในข่าว ก็เอามาจาก dailymail.co.uk ครับ UK อิจฉาดีเพราะว่าฮิทโธรนี่ได้ตำแหน่งสนามบินกระเป๋าหายมากที่สุดในโลกนะเอาเคยพูดข่าวไป <laughs> ครับ อันนี้ของเว็บอังกฤษไง The best airport in the Europe reveal as bucket list destination back title for 7 year in a row ครับ ถ้าแปลไม่ออกไม่เป็นไร <laughs> ก็คือครองตำแหน่งมา7ปีซ้อนแล้ว ก็ที่เคยไปก็ ที่แรกที่ในที่สุดในชีวิตก็คือแฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมนี แต่กลับกลายเป็น ครองตำแหน่งยอดแย่ในความคิดของออฟ เพราะว่าทั้งตม.เขวี้ยงพาสปอร์ตเรา ตอนนี้เขาอาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้นะ แต่ตอนนั้นมันนานแล้วไง หรือว่า มันไม่ได้หรูหราอย่างที่คิดแต่ตอนนี้เปลี่ยนหรือยังไม่รู้นะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ สนามบินเก่าของเบอร์ลินอะ เบอร์ลินเทเกิลอะ มันตัวย่ออะไรไม่รู้นะ คือเล็กซะจนแบบว่านึกว่าเป็นท่ารถบัสอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เขามีสนามบินใหม่แล้วบรันเดนบวกแอร์พอร์ต ครับ ก็อันนี้ในตามข่าวนะ ตอนนี้เขาบอกว่าหากคุณเดินทางผ่านยุโรปเร็วๆนี้ โอกาสที่คุณจะไปถึงสนามบินที่ได้รางวัล 10 แห่งที่มีเทคโนโลยี ความยั่งยืน การบริการเป็นผู้นำนั้นมีสูง หากคุณบังเอิญเดินทางไปโรม คือเอาเป็นว่าเขาบอกสนามบินส่วนใหญ่ในยุโรปดี หากคุณบังเอิญเดินทางไปโรม คุณจะได้ไปสนามบินที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป เป็นปีที่ 7 ติดต่อกัน จัดโดย รางวัล ACI Europe Best Airport Award เดี๋ยวดูก่อน ซึ่งครั้งล่าสุดยกย่องสนามบินที่ขยายขอบเขตทั่วทั้งทวีป ได้ยกย่องตำแหน่งสนามบินโรมฟูมิชิโนอีกครั้งสำหรับความมุ่งมั่นที่น่าประทับใจในการสร้างประสบการณ์แก่ผู้โดยสาร ความยั่งยืนและนวัตกรรม พอคนไปเที่ยวอิตาลีบ่อยด้วยนี่ ก็ ต้องเห็นใช่ไหมใช่ไหมอ๊อฟก็ไปอิตาลีแต่ว่าไปแต่ข้างบนคือโรมนี่เขาอยู่ประมาณกลางบนน่ะคือตรงกลางเสร็จแล้วเยื้องขึ้นมาข้างบนนิดนึงเรายังไม่เคยไปเลย เนื่องจากการเดินทางทางอากาศฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วก็จะเติบโตอีกมาก สนามบินต่างๆจึงต้องปรับตัวกับความท้าทายใหม่ๆที่สำคัญคือที่เราอยากได้นะไอ้ตรวจกระเป๋าแบบที่ว่าไม่ต้องถอดอะไรอ่ะ คือปกติของอ๊อฟเนี่ยมีพวกโน้ตบุ๊ก พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เอาก็ต้องเอามาวาง บางแห่งนี่โรคจิตหนักก็คือให้ถอดรองเท้าด้วย แต่ว่าเหตุผลเพราะว่าเครื่องมันไม่ดีเครื่องมันไม่ดีเพราะมันตรวจไม่ได้เขาก็เลยต้องเอามาแยกครับก็มีข่าวว่าจะอัปเกรด เริ่มต้นที่อังกฤษก่อนก็หวังว่าเดี๋ยวต่อไปก็จะดีขึ้นทั้งหมด ครับก็คือสนามบินต้องปรับตัวความท้าทายใหม่ๆความปลอดภัย ความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงานเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมพนักงานสนามบินนี้ยังอยู่ไม่ดีเหรอ ทำงานสถานที่หรูหรา <laughs> ครับรางวัลในปีนี้มุ่งเน้นไปที่สนามบินที่สามารถรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ได้โดยตรง โดยมีการมอบรางวัลพิเศษหลากหลายรางวัล นอกเหนือจากรางวัลตามจำนวนผู้โดยสารอ๋อเขามีรางวัลหลายประเภทรางวัลประเภทแบบจำนวนผู้โดยสารเยอะที่สุด คงไม่ใช่โรมนะ รางวัลประเภทแบบ จัดการดีที่สุดอะไรประมาณนี้ ท่าอากาศยานมิวนิกของเยอรมนี ครับเคยไปมิวนิกแต่ไม่เคยไปสนามบิน <laughs> เพราะว่าต้องเป็นคนลงเครื่องที่มิวนิกถึงจะได้ไปสนามบินมิวนิกใช่ไหมไปลงเครื่องหรือว่ากลับทางมิวนิกอ่ะจะได้ใช้ มิวนิกเยอรมนีนะ ได้รางวัล Digital Transformation Award จากการใช้หุ่นยนต์โอ้โห เราไม่ได้ไปไม่กี่ปีนี่พัฒนาขึ้นเยอะ <laughs> ใช้หุ่นยนต์บริการและใช้ AI ปรับปรุงการปฏิบัติงานและประสบการณ์ของผู้โดยสารเหรอ ใช้ทำ AI ช่วยทำอะไรเหรอ เดี๋ยวก่อน ทำยังไงใช้ AI ก็ เอา AI มันช่วยอะไรได้อะ จัดการผู้โดยสารให้เร็วขึ้นวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนคนเช็คอินผ่านจุดตรวจความปลอดภัยจำนวนคนขึ้นเครื่องจัดเพื่อจัดสรรพนักงานหรือเปิดช่องทางเพิ่มอัตโนมัติ เพื่อนๆไม่ต้องต่อคิวยาวลดความวุ่นวายเวลาเร่งด่วนแสดงว่าไอ้สนามบินเซี่ยงไฮ้เนี่ยถ้าใครไปดูวิดีโอยังไม่ได้ลง หมายถึงว่า เราเคยบ่นบอกว่า มันนานโคตรๆสนามบินเซี่ยงไฮ้ที่จีนไม่ได้ใช้ มีระบบแนะนำและช่วยเหลืออัตโนมัติมีแชทบอทหรือหุ่นยนต์ตอบคำถามเกี่ยวกับเกตเหรอ ไม่ต้องไปยืนดูป้ายเองใช่ไหมเดินมาปุ๊บถามหุ่นยนต์แทน หรือการเดินทางไป เพื่อนๆสามารถถามได้ทันทีโดยไม่ต้องหาพนักงาน บริหารจัดการสัมภาระ AI ช่วยติดตามกระเป๋าวิเคราะห์เส้นทางและความเสี่ยงหาย เราติดตามไงวะ <laughs> แจ้งผู้โดยสารทันทีหากกระเป๋าไปผิดเกต โอ้ การคาดการณ์ปัญหา AI วิเคราะห์จากหลายแหล่งสภาพอากาศปริมาณผู้โดยสารหรือความล่าช้าช่วยสนามบินเตรียมแผนสำรองลดการดีเลย์ ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมการใช้พลังงานควบคุมแสงสว่างระบบปรับอากาศพลังงานจากโซลาร์ฟาร์มแอร์ยังไม่ได้ใช้ AI นะ ปกติคือเราเปิดแอร์แต่ว่าบางทีมันหนาวหนาว มันต้องแบบว่าถ้ามี AI ก็แบบว่าปรับตามแบบไม่หนาวเกินไม่ร้อนเกินถึงจะดี <laughs> ตอนหนาวก็หนาวไอแอร์ไม่หนาวไม่เย็นมันก็ไม่เย็นเลย แสดงว่าแอร์ยังไม่มี AI อย่างนี้ รองจากมิวนิกก็เป็นท่าอากาศยาน อ่านยังไงวะมัสทริชอาเชนในเนเธอร์แลนด์เอาเป็นว่าของเนเธอร์แลนด์ไม่ใช่อัมสเตอร์ดัมท่าอากาศยานของเนเธอร์แลนด์ได้รับรางวัล Eco Innovation Award ซึ่งมุ่งหวังให้การเดินทางระหว่างประเทศเป็นการ ประหยัดพลังงานอย่างเต็มรูปแบบ เขาเป็นพลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบคือเครื่องบินน่ะเขาคงต้องใช้น้ำมันอยู่นั่นแหละเขาไม่ได้ผลิตเองแต่ว่าพวกสนามบินต่างๆก็ พยายามใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เกี่ยวกันไหม <laughs> แล้วก็ถัดมา ท่าอากาศยานลียงของฝรั่งเศส ได้รับรางวัลยกย่องHR Excellence Award เกี่ยวกับอะไรพนักงานดีเหรอ ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อความหลากหลายความเท่าเทียม และรวมเข้าไว้ในการบริหารจัดการพนักงาน คือยังไงวะHR สนามบินที่บริหารจัดการพนักงานได้อย่างยอดเยี่ยม เน้นเรื่อง ก็ที่พูดไปเมื่อกี้พนักงานมีความสุข สนามบินใส่ใจทุกคน ลดความผิดพลาดหรือล่าช้าแสดงว่าเพื่อนๆจะได้จริงนะ พนักงานจะยิ้มแย้มช่วยเหลือดีจัดการเป็นมืออาชีพจริงนะตม.ด้วยป่ะ มีสนามบินไหนได้รางวัล Immigration Officer Award ไหม มีนะจะถ้ามีจะได้ไปแขวะอเมริกาไงเพราะว่าขึ้นชื่อเรื่องตม.โหด คือตม.ใช่ต้องทำตามหน้าที่แต่ว่า หน้าที่ไม่ใช่มาถมึงทึงอย่างเดียว หน้าที่ก็คือถ้าจะถมึงทึงก็คือกับคนที่ทำผิดจริงๆแต่คนที่ยังไม่ชัวร์เหมือนตำรวจนะเหมือนตำรวจถ้ายังไม่ได้ถูกศาลตัดสินว่าเป็นผู้ร้ายอ่ะตำรวจก็ไม่ควรจะไปดำเนิน ปฏิบัติกับคนนั้นเหมือนเป็นผู้ร้ายใช่ไหม ครับแล้วก็มีรางวัลพิเศษสำหรับความยืดหยุ่นที่โดดเด่นมอบให้กับท่าอากาศยานยูเครนยังมีคนไปลงอยู่นะ <laughs> ยกแต่เราเคยไปนะ ตอนนั้นยังไม่เกิดสงครามนะไปต่อเครื่องเฉยๆดีจริงๆยกย่องความพยายามอันน่าทึ่งของตนในการรักษาการดำเนินงานและ การดูแลพนักงานและแม้จะเผชิญความท้าทายท่ามกลางสงครามกับรัสเซีย ครับส่วนรายอื่นๆก็คือสนามบินคอร์กของไอร์แลนด์ ยกย่องเรื่องการเติบโตและความยั่งยืนประเภทผู้โดยสารน้อยกว่า5ล้านคนหมายถึงว่าสนามบินใหญ่เขาก็แข่งกันเฉพาะสนามบินใหญ่สนามบินเล็กก็แข่งกันเฉพาะสนามบินเล็ก ท่าอากาศยานวาซิลเลฟสกี้โซเฟีย ที่ก็บอกอยู่ ชื่อเหมือนเมืองหลวงของบัลแกเรียไงโซเฟีย ได้รับการยกย่องถึงความทะเยอทะยานและเข้มแข็งในการลดการปล่อยมลพิษสุทธิเป็นศูนย์สำหรับผู้โดยสารจำนวน 5-10 ล้านคนเป็นสนามบินขนาดกลางขนาดเล็กก็คือ5ล้าน ก็คือขนาดกลางก็แข่งกัน สนามบินฮัมบวร์ก เป็นอีกแห่งของเยอรมนีที่สร้างความประทับใจเป้าหมายการปลอดคาร์บอนและความสะดวกสบายของผู้โดยสาร ได้รับรางวัลชนะเลิศในกลุ่มผู้โดยสาร 10-25 ล้านคนเอ้ามีหลายไซส์อีกต่างหากนะเหมือนมี lightweight อะไรนะแบน featherweight bantamweight heavyweight โอ้มีตั้งหลายไซส์นึกว่ามีแค่เล็กกลางใหญ่ สนามบินแห่งชาติเอเธนอันนี้เคย เป็นท่าอากาศยานที่พลุกพล่านที่สุดในกรีซโดดเด่นในกลุ่มผู้โดยสาร 25-40 ล้านคน สำหรับการรับมือกับความท้าทายเช่นฤดูกาลและความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวอันนี้งงนะแต่ว่า ถ้าเฉพาะตัวสนามบินนะเอเธนโอเค จริงๆเคยไปรอต่อเครื่องเอ๊ะรอต่อเครื่องเปล่าวะ ก็ไปรอที่ไหน รอต่อเครื่องพวกเราจะไปตอนนั้นไปอะไรวะไปบัลแกเรีย ดีแต่ว่ารถไฟเข้าเมืองไม่ดี <laughs> รถไฟเข้าเมืองโทรม ส่วนสนามบิน ที่แข่งกันระดับใหญ่สุดก็คือสนามบินที่มีผู้โดยสารมากกว่า40ล้าน การเปิดตัวโซลาร์ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า 11,000 ตันต่อปี ก็คือ ทำให้คว้าชัยชนะเป็นปีที่7ติดต่อกัน ก็คือใครอ่ะ มิน ฮิโทรเหรอ ฮิโทรของลอนดอน อ๋อไม่ใช่อิตาลีไออันดับหนึ่งอ่ะที่เขาบอกท่าอากาศยานยอดนิยมอิตาลียังคงครองอันดับหนึ่งอย่างเหนียวแน่นก็คือในแง่ของการลดการปล่อยคาร์บอนอ๋อ ไม่ได้แบบว่าดิ แล้วเรื่องบริการอะไรไม่พูดถึงเหรอ แต่ว่าเขาก็แอบหยอดฮิโทรมานิดนึงได้รับการยกย่องอย่างสูงเช่นกันแต่ไม่ได้บอกว่าติดอันดับไหน ครับสรุปก็คือสนามบินที่ดีที่สุดของ ACI Europe Award ด้านความยืดหยุ่นที่โดดเด่นสนามบินยูเครนความเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลสนามบินมิวนิก นวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมสนามบินมาทริช อาเคินของเนเธอร์แลนด์ความเป็นเลิศด้านทรัพยากรบุคคลสนามบินลียงฝรั่งเศส พันธมิตรทางธุรกิจระดับโลก อะไรวะเอลล่าโซทานีที่ไหน ผู้โดยสารต่ำกว่า5ล้านคนหมายถึงว่ายอดเยี่ยมนะเอายอดเยี่ยมโดยรวมสนามบินขนาดเล็กสนามบินคอร์กไอร์แลนด์ ประเภท 5-10 ล้านคนผู้โดยสารสนามบินวาเซลเลฟสกี้โซเฟีย 10-25 ล้านคนสนามบินฮัมบวร์กเยอรมนีแฟรงก์เฟิร์ตไม่ติดเลย ประเภท 25-40 ล้านคนสนามบินเอเธนกรีซ มากกว่า 40 ล้านคนโรมฟูมิชิโน ครับ เอาแค่คาร์บอนอย่างเดียวอะโรมฟูมิชิโนอะ ตกลงมันดียังไง หมายถึงว่าโรมฟูมิชิโนเดี๋ยว ไม่ขึ้นAI เราคิดนาน ครับก็ ไม่เป็นไรแล้วกันนะ <laughs> ทำไมเราคิดนานเดี๋ยวกัน เดี๋ยวก๊อปไปถามใหม่ แปะในกระทู้ใหม่ก็ ทำไมไม่วิ่งอ่ะ อ๋อ อยู่เป็นสนามบินหลักของอิตาลี อยู่ห่างจากกรุงโรมแค่30กิโลเมตร การเดินทางสะดวกรถไฟลีโอนาร์โดดาวิน ดิคาปิโอเอ็กซ์เพรสไม่มีดิคาปิโอลีโอนาร์โดเอ็กซ์เพรส เทคโนโลยีทันสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงเครื่องตรวจสอบตนเอง และด่านความปลอดภัยอัตโนมัติเช็คอินรวดเร็วและง่ายดายโอ้ หมายถึงไอ้โหลดกระเป๋าเนี่ยเหรอ จำได้ว่าเคยไปขึ้นเครื่องที่ซูริกที่สวิตเซอร์แลนด์ก็มีเครื่องโหลดกระเป๋าเอง เช็คอินรวดเร็วง่ายดายบริการหลากหลายฝากสัมภาระร้านอาหาร ห้องรับรองผู้โดยสารที่แสนจะสบาย สถานที่ท่องเที่ยวภายในสนามบินมีงานศิลปะนิทรรศการจัดแสดงภายในสนามบิน เช่นนิทรรศการชาวอีทรัสกันประติมากรรมเจ็ตแห่งแสงโว้ แล้ว สนามบินนี้ระบบตรวจกระเป๋า security check เป็นยังไง เพราะว่าปัญหาคือไอ้ security check นี่แหละ ที่มันต้องให้เราวางกระเป๋าบนสายพานหมายถึงกระเป๋าถือนะ แล้วก็เดินผ่านตัวก็เดินผ่านเครื่องกระเป๋าก็ผ่านเครื่องไป ไม่ใช่ หมายถึงสนามบินโรม เดินมาพูดแนวทางทั่วไป คือเวลาถ้าเราถามอะไรในกระทู้เดียวกันเนี่ยมันก็ควรจะตอบของนั้นนั้นถูกไหม ครับบน AI คนนั้นอีกแล้ว โอเคท่านั้นก็ไปก่อนก็คง เหมือนกับที่อื่นหรือมั้งคงผ่านเครื่องอะไร เพราะว่าเครื่องพวกนี้เขาอาจจะไม่ได้ผลิตเอง นะคิดนานอีกแล้ว ครับโอเคขออภัย แต่อ้อออกมาแล้ว <laughs> ใช้เครื่องเอ็กซเรย์ โดย ไม่ต้องนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ออกจากกระเป๋าโอ้ แจ่มมากเซี่ยงไฮ้มาดู <laughs> ไหนว่าจีนนี่พัฒนามากไงเซี่ยงไฮ้นี่ควักทุกอย่าง น้ำก็ควัก ทุกอย่างในกระเป๋าที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็อื่นๆที่เขาระแวงที่เขามีป้ายควักทุกอย่างมันก็ช้า ก็คือการที่เราต้องมาควักเนี่ยแสดงว่า ก็ช้าแล้วเขาก็ต้อง ใช้คนดูใช่ไหมก็ต้องแบบว่านานกว่าจะเพ่งไอ้นี่ใช่เปล่าวะไอ้นี่ใช่แบบว่าบางทีเรียกไปสุมหัวเรียกพนักงานคนอื่นไปสุมหัวเอ้ยไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหม มันก็จะนานฉะนั้นเขาก็เลยต้องแบบเป็นเครื่องที่แบบว่าไม่ต้องเอาของออกมาเลยมันจะเร็ว ก็คือเครื่องมันไม่ดี อย่างเช่นตอนโหลดกระเป๋าก็โดนคือมันมี security check เนี่ยโดนทุกคนแต่ว่าตอนที่เราโหลดกระเป๋าใหญ่อะ ที่เขาจะต้องให้ boarding pass ออกมาเนี่ยอยู่ดีๆก็ส่งมาหมายถึงเซี่ยงไฮ้นะอันนี้นะเซี่ยงไฮ้นะ เขาก็บอกว่า คุณกระเป๋าคุณมีปัญหาให้ไปห้องข้างๆนู่น มันจะมีห้องเย็นอยู่ นั่นแหละเขาก็เปิดค้นกระจุยกระจายเลย กว่าจะได้เอากระเป๋ากลับมาให้พนักงานอีกรอบหนึ่งคือกระเป๋าใหญ่เราต้องไป ขึ้นเครื่องไงส่วนตัวเรากับกระเป๋าเล็กค่อยไปผ่าน security ครับคือเซี่ยงไฮ้แย่มากในจุดนี้ ครับโอเควันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการติดตาม GoNoGuide ก็ดูได้ที่ gonoguide.com ที่ลิงก์ใต้วิดีโอแล้วก็ถ้ามีความคิดเห็นอะไรสนามบินไหนดีสนามบินไหนไม่ดีในความคิดของเราก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ครับวันนี้ขอบคุณมากครับไปแล้ว